การให้ประชาชนเข้าฟังการประชุมสภาท้องถิ่น เราจะสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนในกิจการของสภาท้องถิ่นได้อย่างไร รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 มาตรา 253 ได้กำหนดให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สภาท้องถิ่น และผู้บริหารท้องถิ่น ต้องเปิดเผยข้อมูล และรายงานผลการดำเนินงานให้ประชาชนทราบ รวมทั้งมีกลไกให้ประชาชนในท้องถิ่นมีส่วนร่วมด้วย ตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กฎหมายกำหนด ประชาชนสามารถเข้าร่วมฟังการประชุมสภาท้องถิ่นได้ ไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบล หรือกรุงเทพมหานคร และเมืองพัทยา ทั้งนี้ ระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่น พ.ศ. 2547 แก้ไขเพิ่มเติมถึง ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2554 ข้อ 117 กำหนดให้ประชาชนสามารถเข้าฟังการประชุมและการปรึกษาของสภาท้องถิ่นได้ โดยได้รับอนุญาตจากประธานสภาท้องถิ่น ทั้งนี้ตามระเบียบที่สภาท้องถิ่นกำหนด กระทรวงมหาดไทยได้มีหนังสือด่วนที่สุดที่ มท. 0804.3/ว4995 ลงวันที่ 25 สิงหาคม พ.ศ. 2563 แนะแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับการมีส่วนร่วมของประชาชนดังกล่าว โดยให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับกำหนดการประชุม วางระเบียบเกี่ยวกับการเข้าฟังการประชุม ในเรื่องการขออนุญาต การดำเนินการของเจ้าหน้าที่ในการอนุญาต การปฏิบัติตนของผู้เข้าฟังการประชุม โดยผู้เข้าฟังการประชุมต้องแต่งกายสุภาพเรียบร้อย นั่งในที่ที่จัดไว้สำหรับผู้เข้าฟังการประชุม ต้องประพฤติตนเรียบร้อย ไม่กระทำการอันเป็นการรบกวนการประชุม ไม่นำอาวุธ หรือสิ่งเทียมอาวุธเข้าไป และที่สำคัญต้องปฏิบัติตามคำสั่งของประธานสภาท้องถิ่นที่สั่งโดยชอบด้วยกฎหมาย รวมทั้งให้สภาท้องถิ่นประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงานของสภาท้องถิ่นให้ประชาชนทราบ เพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องถิ่นต่อไป